สวัสดีครับในวิดีโอนี้ผมจะพามารับชมกับสว่าน 3 ระบบของทาง DCA นะครับตัวนี้เป็นซีรีส์ 12 โวลต์นะครับมาในรหัส ADJZ1202i นะครับเป็น Type E นะครับผม มาพร้อมกับกล่อง พลาสติกแบบนี้เลยครับตัวนี้เป็น พลาสติกเกรดดีเลยนะครับไม่ได้ใช่พลาสติกแบบเกรดกองแก๊งนะ ผมจะแกะให้ชมด้านในนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับตัวเล็กน้ำหนักเบาเล็กกระทัดรัดนะครับมาพร้อมกับ คู่มือนะครับแล้วก็บัตรรับประกันนะครับแล้วก็แถมดอกไขควงแบบ PH2 แล้วก็ปลาย 6 มิลมาให้นะครับตัวนี้ที่ผมได้มาเป็นเซตแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับที่ชาร์จเป็นที่ชาร์จเร็วนะครับ 1.3 แอมป์นะครับแบบสวมเข้าอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้เป็นแบบ เสียบด้านบนหรืออะไรยังไงแบบกองแกงนะตัวนี้ดีเลย แบตเตอรี่ของเขานะครับมีการแปะสติกเกอร์ warning หรือ เป็นแบบมอก.มาตรฐานมาให้อย่างดีเลยนะครับไม่ใช่แบตเตอรี่กองแกง ดูจับดูเนี่ยมัน สัมผัสดีครับพลาสติกของเขาคล้ายๆขั้วของ บอสเหมือนกันนะครับตัวนี้ ในส่วนต่อไปมาดูสว่านเลยนะครับอีกแบตอีกก้อนหนึ่งจะติดอยู่กับตัวสว่านนะครับเวลาถอดก็อย่างนี้นะครับเสียบเข้าเป็นทรงปืนนะครับตัวนี้ ครับตัวสว่านนะครับตัวด้ามของเขาจะเป็นด้ามยางนะครับแล้วก็มีพลาสติกแข็งที่เป็นสีเขียวเนี่ยห้อมล้อมนิดนึงนะครับตัวนี้สัมผัสจับดีนะครับไม่ค่อยลื่นเป็นยางกันลื่นนะครับแต่เสียทีนะครับถ้าคนที่ไปมอเตอร์ brushless ชินแล้วนะครับก็จะไม่ค่อยชอบที่เป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะครับแต่สำหรับรุ่นเก่าๆมานะครับที่คนที่เคยใช้พวกมากีตาร์ DTD 101นะครับตัวนั้นเป็นมอเตอร์แปลงถ่านแต่ว่าใช้งานดีมากครับมันนิ่มแล้วก็เบาด้วยนะครับเห็นไหมไกละเอียดนะครับ อันนี้เบอร์1ของเขานะครับผมจะปรับเป็นเบอร์2นะครับ ถือว่าแจ่มเลยนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาแค่ 0.94 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ สามารถปรับได้2ระดับนะครับคือปรับง่ายเลยนะครับเบอร์1ครับจะอยู่ที่ความเร็วรอบ 400 RPM นะครับที่แรงบิด 35 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์2นะครับอยู่ที่ 1,500 รอบนะครับที่แรงบิด 22 นิวตันเมตรนะครับ ถือว่าเพียงพอนะครับกับสว่านไซส์นี้นะครับไม่ได้ แรงหรือไม่ได้เบาไปนะครับใช้งานขันสกรูหรือเจาะนิดๆหน่อยๆดอกไม่เกินสัก 10 มิลก็โอเคแล้วครับเพราะว่าหัวจับตรงนี้เป็น 10 มิลลิเมตรนะครับมีทั้งระบบเจาะธรรมดาแล้วก็เป็นระบบกระแทกด้วยนะครับ สามารถปรับคัดได้ที่ 18 ระดับนะครับตรงนี้ปรับหัวค่อนข้างฟิตดีเลยนะครับ texture เนื้อสัมผัสสติกเกอร์ตรงนี้คือมันงานดีมากเลยนะครับ งานดีกว่าพวกแบรนด์จีน พวกแบรนด์จีนกรอบนะครับ ตรงนี้คือเป็นแบรนด์ของเขาแท้ๆเลย ตัวนี้นะครับเป็น สถานะแบตเตอรี่นะครับ จะขึ้นพร้อมกับตอนกดนะครับ แล้วก็มีไฟ LED ตรงนี้แต่ไม่ได้ติดค้างนะครับ ติดพร้อมกับตอนที่เรากดนะ ตัวนี้ผมชอบมากมันเล็กกระทัดรัดนะใช้งานถือว่าคล่องมือเลยนะครับ แต่ว่าเป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมการใช้งานจริงกันครับ มารับชมในส่วนของการใช้งานจริงกันนะครับ อันนี้ ผมจะทดลองยิงไม้ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้เป็นโหมดเจาะธรรมดานะ ผมจะทดลองทัชเบอร์ที่อ่อนที่สุดนะครับ เป็นระดับเบอร์1นะ ตัดนะครับ แล้วผมจะลองสักเบอร์5นะครับว่าจะจมไหม โอ้ พาไปเลย 11 นะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถยิงได้ละเอียดมากนะครับ ปรับได้ถึง 18 ระดับ อย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเบอร์1ให้ดูนะครับ แล้วก็ยิงสกรู ประมาณนี้นะ ถ้ามันตัดนะครับ แล้วปรับไปที่ 18 ก็ยังตัด ลักษณะนี้ให้ทุกท่านปรับไปที่โหมด เจาะนะครับ มันจะไม่ตัด มันจะเข้าไปเรื่อยๆเลย <laughs> มันจะบืนจนหัวสกรูเราเป็น ร่องเป็นรอยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบความแรงของเขาด้วยสกรูยาวนะ ให้ทุกท่านชมนะครับ35 นิวตันสบายเลยครับ อ่ะบางคนอาจจะคิดว่ามันทะลุไง มันก็เลยเจาะได้ มันไม่ได้แรงจริงหรอก อ่ะโอเค ชมกันนะครับ จริงๆสว่านพวกนี้มันไม่ได้ออกแบบมาให้เราไปขันอะไร แรงขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นสำหรับติดบ้านไว้ เป็นสว่านตัวแรกภายในบ้าน เหมาะกับงาน DIY งานอะไรอย่างนี้นะครับ หรือเป็นช่างมืออาชีพก็ไว้เจาะพวกกล่องพลาสติกอะไรเงี้ยครับ มันก็เจาะได้สบายเลยครับ ตัวนี้ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ เห็นไหม ทะลุเลยนะครับ แรงอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ในส่วนต่อไปมาดูการเจาะไม้เป็นเรื่องที่เขาถนัดมากนะ เพราะว่าสว่านหัวจับแบบนี้นะ มันเหมาะสำหรับเจาะไม้อยู่แล้ว เจาะต้องใช้สักเบอร์2ครับ เอาลูด ลูด ลูดนี่คือดอกสว่านผมลูดนะ อย่างนี้เลยนะครับ เจาะได้สบายนะ ถ้าดอกเราก็ขึ้นอยู่กับดอกคมไม่คมด้วยครับ 1,500 รอบไม่เร็วไปแล้วก็ไม่ช้าไปนะครับ ตัวนี้เจาะถ้าเกิดว่าไม่เกิน 10 มิลคือโอเคเลยนะครับ เพราะว่าหัวจับของเขาสามารถจับได้สูงสุดแค่ 10 มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดอกผมมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่เดี๋ยวผมใช้สกรูยิงแทน ทีนี้เบอร์ 2นะครับในการเจาะเหล็ก รอบ 1,500 รอบนะครับ ก็ถือว่าพอเจาะได้นะ ผมไม่ได้ บอกว่าสามารถเจาะได้ดีเลย เพราะว่าสำหรับใครที่ใช้พวกไขควงกระแทกมาก่อนจะเข้าใจเลยว่ามันต้องความเร็วรอบสูงกว่านี้นะครับ แต่สำหรับคนที่ มีสว่านตัวแรกอ่ะมันเหมาะเจาะมาก มันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับตัวนี้ แบตก็ดีเพราะว่าผมลองใช้งานแล้วถือว่าอึดใช้ได้เลย 2 แอมป์นะตัวนี้ ใช้งานสำหรับงานเจาะกระเบื้องครับ รอบที่ 1,500 รอบจะโอเคหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ เพราะว่า ไม่เร็วไปแล้วก็ไม่ได้แบบรอบจัดหรือแรงไปนะ 1,500 รอบเหมาะสำหรับเจาะพวกกระเบื้องกับดอกที่เป็นหัว คล้ายๆแบบหัวเพชรแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ดอกพวกนี้ไม่ไหม้นะครับ ทีนี้ผมจะลองโหมดเจาะปูนของเขาให้ดูนะครับ ว่า ตัวเล็กๆขนาดนี้ถ้าเอามาเจาะปูนสำหรับงาน DIY หรือท่านที่มีไว้ติดบ้านนะจะโอเคหรือเปล่าแบบเจาะเปลี่ยนปลั๊กหรือเจาะแขวนกรอบรูปอะไรสักอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ ถือว่า ฟีลลิ่งในการกระแทกนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ ไม่ได้เบาไปเกินกว่า สว่านตัว 20 โวลต์ของบางแบรนด์นะ อันนี้ผมกล้าพูดเลย เห็นไหม มันสัมผัสได้เลยนะ เพราะว่าผมก็ใช้มาเยอะเหมือนกันนะ ก็ พอได้ครับ พอเจาะได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปเจาะเสาหรือพวกผนังพีแคสแข็งๆนี่ คือผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นสว่านครับ มันไม่ใช่แบบโรตารี่ที่เกิดมาเพื่อเจาะปูนนะครับ